อ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าปฏิรูปอย่างไรก็ตาม ถ้าคนโกงมันยังโกงได้มันไม่มีทางจะแก้ไขปัญหาได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอันหนึ่งของการปฏิรูปทางการเมืองในประเทศนี้ก็ต้องเอาคนโกงมาติดคุกให้ได้จริงๆด้วย
ครับ ปฏิรูปต้องเอาคนโกงมาติดคุกเราจะต้องเริ่มปฏิรูปโดยสร้างกระบวนการธรรมที่เข้มแข็งครับ วันนี้มีคำพูดอยู่คำหนึ่งครับอ่านไปเจอในสื่อออนไลน์ Don't Thai to me เหรอครับ อย่ามาทำไทยๆกับฉันเนี่ย Don't ชินดีกว่านะครับ Don't ชิน to me Don't ทักษิณ to me ผมคิดว่าการปฏิรูปนะครับเราก็ต้องแลกเปลี่ยนพูดคุยกับพี่น้องอีกหลายครั้งหลายเวทีวันนี้อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับได้ให้ความรู้ทั้งหลักการประชาธิปไตยหลักการปฏิรูปหลักการอำนาจต่างๆนะครับขอเสียงตบมือดังๆนะครับให้อาจารย์พิชัยอาจารย์พิเชษครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับพบกันอีกครับวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับวิทยากรทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ผู้ดำเนินรายการด้วยนะครับก็เป็นเวทีเสวนานะครับที่มาให้ความรู้นะครับแล้วก็มาชี้แนวทางนะครับการปฏิรูปประเทศไทยในด้านต่างๆนะครับอย่างชัดเจนนะครับผม นะครับซึ่ง พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับที่ท่านที่ปรึกษานะครับเครือข่ายปฏิรูปเครือข่ายนักศึกษาและประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะครับได้ ประกาศเอาไว้ว่ารองเท้าผ้าใบครับ พรุ่งนี้เราจะเอาธงชาติไทยไปปักให้รอบกำแพงคอนกรีดทั่วสถานที่ราชการ แต่ที่ไหนบ้าง ต้องรอดูนะครับเพราะพี่นิธรบอกว่าพี่นิธรจะนำพวกเราทุกคนไปเองพี่นิธรหยุดตรงไหนก็ปักธงตรงนั้น ถ้าพี่นิธร เกิด นึกสนุกอยากจะเอาธงชาติผืนใหม่ไปเปลี่ยนให้ทำเนียบเราอาจจะได้ไปติดที่ทำเนียบก็ไม่แน่ แต่ดูก่อนดูก่อนดูก่อน นะครับศูนย์ราชการหลายแห่งนะครับรอบเขตประกาศพรกฉุกเฉินเราอาจจะได้ไปเหยียบกันหลายที่ในวันพรุ่งนี้นะครับก็รอดูแล้วกันว่าพรุ่งนี้ธงชาติไทยของคปท.จะไปติดที่ไหนบ้าง ทดสอบ ไหนใครที่พร้อมแล้วขอเสียงหน่อยครับผม
ส่งดาวเทียมหลักไม่เกิน สิบสอง เดือน ดาวเทียมทั้งหมดนั้นล้วนเป็นสมบัติของแผ่นดิน ในทางปฏิบัติปรากฏว่า บริษัทชินได้จัดส่งดาวเทียมหลักคือดาวเทียมไทยคมหนึ่งวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้จัดส่งดาวเทียมสำรองคือดาวเทียมไทยคมสองในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อมาวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ บริษัทชินได้จัดส่งดาวเทียมหลักคือดาวเทียมไทยคมสามและกระทรวงคมนาคมซึ่งดูแลโครงการดาวเทียมอยู่ในขณะนั้น ได้อนุมัติให้มีการจัดสร้างดาวเทียมสำรองของดาวเทียมไทยคมสาม ที่จะจัดส่งขึ้นสู่อวกาศต่อไปได้แก่ดาวเทียมไทยคมสี่ แต่เมื่อถึงกำหนดที่จะต้องจัดส่งดาวเทียมสำรองของแผ่นดินขึ้นสู่อวกาศ บริษัทชินกลับได้ขอเลื่อนกำหนดหลายครั้ง ในที่สุดเมื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีกำกับควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินเหนือกระทรวงคมนาคมและกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศก็ได้อาศัยอำนาจหรือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจดาวเทียมของตน มีการแก้ไขข้อกำหนดทางด้านเทคนิคเพื่ออ้างดาวเทียมดวงใหม่เป็นดาวเทียมสำรองก่อนทำการจัดส่งขึ้นสู่วงโคจรเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในชื่อว่าดาวเทียม ไอ พี Star เพื่อให้บริษัทชินของพันตำรวจโททักษิณไม่ต้องปฏิบัติตามสัญญาสัมปทานเดิม ไม่จัดส่งดาวเทียมสำรองของไทยคมสามตามสัญญาเดิมซึ่งเป็นดาวเทียมเพื่อการสื่อสารภายในประเทศเป็นสมบัติของแผ่นดินมูลค่ากว่า สี่พัน ล้านบาทยิ่งกว่านั้นยังทำให้บริษัทชินของตนได้สัมปทานดาวเทียมสื่อสารระหว่างประเทศไปโดยไม่ต้องมีการประมูลแข่งขันตามกฎหมาย แถมยังอนุมัติให้ได้รับการส่งเสริมการลงทุนเต็มมูลค่าโครงการกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท อ้างว่า ไอ พี Star เป็นดาวเทียมสำรองของไทยคมสาม ทั้งๆที่เป็นโครงการใหม่อยู่นอกกรอบสัญญาสัมปทานเดิมมีเทคโนโลยีแตกต่างจากดาวเทียมไทยคมสามอย่างสิ้นเชิงมิหนำซ้ำยังใช้แสวงหาผลประโยชน์ทางธุรกิจในต่างประเทศเป็นหลักจึงไม่สามารถอ้างว่าเป็นดาวเทียมสำรองของไทยคมสามอันเป็นดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศ ในความเป็นจริงดาวเทียม ไอ พี Star คือดาวเทียมหลักดวงใหม่จะต้องเปิดให้มีการประมูลแข่งขันตามกฎหมายเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนเสนอโครงการใหม่อย่างเสรีและเป็นธรรมทั้งในด้านการบริหารงานและอัตราการจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่รัฐมูลค่าโครงการกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท พูดง่ายๆว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้อาศัยอำนาจและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจดาวเทียมแก่บริษัทชินของตนเองอย่างอุกอาจ ทำให้เกิดความเสียหายแก่แผ่นดินมูลค่าหลายหมื่นล้านเนื่องจากรัฐขาดดาวเทียมสำรองของไทยคมสามไปหนึ่งดวงและยังให้บริษัทชินหากินกับทรัพยากรดาวเทียมของชาติดวงใหม่ ไอ พี Star ได้สัมปทานดาวเทียมสื่อสารระหว่างประเทศไปโดยไม่ต้องมีการประมูล การกระทำเหล่านี้ถูกปกปิดซ่อนเร้นและอำพรางความผิดไว้อย่างแยบยล ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้ล่วงรู้ความจริงเลยแม้แต่น้อยแต่ถูกจับได้ไล่ทันจำนนด้วยพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงในการไต่สวนพิจารณาคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งปรากฏพฤติกรรมการกระทำความผิดอย่างอุกอาจ ทั้งใช้วิธีกระทำการลัดขั้นตอนในการปฏิบัติราชการ ในลักษณะที่รวบรัดและรีบเร่งผิดปกติวิสัย ในวันมูฮัมหมัดนอมทารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสมาชิกพรรคไทยรักไทย ที่มีพันตำรวจโททักษิณเป็นหัวหน้าพรรคถึงกับอนุมัติคุณสมบัติดาวเทียม ไอ พี Star เป็นดาวเทียมสำรองไปก่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก่อนจะมีการจัดทำหนังสือเวียนให้คณะกรรมการรับรองรายงานการประชุมภายหลัง พฤติกรรมเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏชัดอยู่ในคำพิพากษาของศาลฎีกาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คดียึดทรัพย์อันได้มาโดยมิชอบให้ตกเป็นของแผ่นดิน เป็นอีกหนึ่งการกระทำการเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจตนเองของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรระหว่างเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย น่าคิดว่า หากโจรขโมยควายยังต้องติดคุก แล้วผู้เกี่ยวข้องกับการทำให้ผลประโยชน์และความมั่นคงของชาติเสียหายจากการที่ไม่มีดาวเทียมสำรองของดาวเทียมไทยคมสามสูญหายไปทั้งดวงจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ควรจะต้องถูกลงโทษอย่างไร และน่าคิดด้วยเช่นกันว่า หากประชาชนผู้บุกรุกเข้าไปอาศัยในที่ดินของรัฐ ยังต้องถูกขับไล่ดำเนินคดี แล้วนายกรัฐมนตรีที่เอื้อให้บริษัทของตนได้เข้าไปหากินในพื้นที่วงโคจรดาวเทียมของชาติมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทควรจะต้องถูกดำเนินการต่อไปอย่างไร
พี่น้องครับ คนพวกนี้ควรต้องถูกดำเนินการอย่างไรครับ จะเอาไว้ในประเทศได้ไหม เพราะฉะนั้นมันต้อง ออกไปทีเดียวเหรอ ออกไป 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 พี่น้องความเลวร้ายไม่ได้มีแค่นี้เรื่องดาวเทียมไทยคม พี่น้องรู้ไหมว่า กิจการทุกอย่างเวลาสร้างขึ้นในประเทศก็ต้องเสียภาษี แต่ปรากฏว่าทักษิณเป็นประธาน บี โอ ไอ บี โอ ไอ ภาษาอังกฤษย่อมาจาก Board of Investment คือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน เขาต้องการที่จะดึงการลงทุน มาลงทุนในประเทศไทย ถ้าไปอยู่ในเขตธุรกันดาร ก็จะให้สิทธิพิเศษยกเว้นภาษีเครื่องจักรยกเว้นภาษีการค้ายกเว้นภาษีรายได้เป็นเวลาแปดปี ทักษิณเป็นประธาน บี โอ ไอ ปรากฏว่า บี โอ ไอ ได้อนุมัติ ให้กิจการดาวเทียม ไม่ต้องเสียภาษีเป็นเวลาแปดปี เขาอ้างว่า ดาวเทียม ลอยอยู่บนเขตธุรกันดารบนท้องฟ้า มูลค่าภาษีเท่าไหร่รู้ไหมครับ ประเทศไทยสูญเสียภาษี หมายความว่าเขาประหยัดภาษีไปได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน แต่ว่า กฎหมายบอกว่า ภาษีที่จะได้รับการยกเว้นจะเกินมูลค่าการลงทุนไม่ได้ การลงทุนดาวเทียมของเขา ลงทุนไป หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ ล้าน เพราะฉะนั้นเขาประหยัดภาษีไปเท่ากับเงินลงทุนเหมือนกับเอาภาษีพวกเราไปลงทุนเลย เลวไหม คุณอัญชลีพรคุณถามผมเรื่องดาวเทียมเนี่ย
ค่ะ
คุณฟังแล้วคุณสองคนคิดยังไง
นี่มันคือ นี่มันคือความน่าขยะแขยง ของพวกเผด็จการนายทุน ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ได้มา คุณทักษิณบอกว่ารังเกียจการยึดอำนาจ รังเกียจการปฏิวัติ แต่คุณทักษิณได้สัมปทานดาวเทียมมาในยุคของการยึดอำนาจโดยทหารค่ะ หลังจากนั้นเมื่อมีอำนาจ ในระบอบเขาก็ยังไม่หยุด ยังพยายามที่จะแก้ไขสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเอื้อประโยชน์ โดยสรุปแล้วมันเป็นขบวนการเป็นวิธีการเป็นขั้นตอนที่น่าขยะแขยงและไม่ควรยอมรับได้อย่างยิ่งค่ะ
พี่น้องครับ คนที่มันโกงชาติอย่างนี้มันควรจะเรียกว่าหนักแผ่นดินไหมครับ หนักแผ่นดิน นอกจากนั้นเนี่ยนะครับนอกจากระบอบทักษิณจะโกงกินจะคอร์รัปชัน ตลอดเวลาของระบอบทักษิณยังจ้องทำลายกระบวนการยุติธรรม อยากรู้ไหมครับว่าเขาจ้องทำลายกระบวนการยุติธรรมยังไง
พี่น้องครับ นับตั้งแต่เขาซุกหุ้น ไว้ที่คนใช้ ไว้ที่คนขับรถไว้ที่คนสวน ไม่ว่าจะชื่อดวงตาไม่ว่าจะชื่อวิชัยไม่ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ พอหลังจากนั้นเขาก็แจงบัญชีทรัพย์สิน อันเป็นเท็จต่อปปช ปปชตรวจพบ ว่าเขาเขาเอาหุ้นไปซุกไว้ที่ยิ่งลักษณ์บ้างไปซุกไว้ที่ลูกบ้างที่คนโน้นบ้างคนนี้บ้าง ปรากฏว่าเมื่อขึ้นศาล รัฐธรรมนูญ บรรดา ลิ่วล้อของเขาปลุกระดมชาวบ้านมากดดันศาลกันมากมาย ไม่ใช่กดดันเฉยๆแต่มันมีกระบวนการในการล็อบบี้หรือลอบบี้ศาล ศาลรัฐธรรมนูญสมัยนั้นถูกล็อบบี้ไปหลายคน คุณวิทยเยนจำได้บ้างไหมว่าเขาไปล็อบบี้ใครบ้าง
หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับเจ๊ดอเนี่ยครับไปล็อบบี้เพราะว่าเขามีลูกทำงานอยู่